แน่นอนว่าอาจต้องพึ่งโชคบ้างในการจะชนะทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นครั้งที่ 3 ในฤดูกาลนี้ของรูเบน อโมริม โอกาสมันลดลงแต่เรามีความพร้อมสำหรับเกมนี้รายละเอียดเกมของเราบางอย่างมีการปรับปรุง บางครั้งผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจบ้าง แต่เรามีการปรับปรุงดีขึ้น ผมเห็นสิ่งนั้น รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษายน เปิดหัวด้วยคำโปรยจากคำพูดของรูเบน อโมริมบางส่วน ที่มีเอาไว้ก่อนหน้าจะพาลูกทีมปีศาจแดงลงแข่งเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาตัวกุนซือชาวโปรตุเกสค่อนข้างที่จะถ่อมตัวอย่างมากนะครับ เมื่อถูกถามในเรื่องของสถิติการทำงานที่ตัวเขาเคยเอาชนะเป๊ป กวาร์ดิโอลามาได้แล้วถึง 2 ครั้งก่อนหน้านี้ภายในฤดูกาลปัจจุบัน ครั้งแรกคือช่วงท้ายการคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนที่เขาพาทีมเอาชนะเรือใบสีฟ้าในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ กับครั้งที่ 2 คือเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นประสบการณ์คุมทัพปีศาจแดงลงแข่งแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าตัวเอง และสามารถบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมของเป๊ปถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจากประตูชัยช่วงท้ายเกมโดยผลงานของอามัดเดียโลตัวของรูเบน อโมริมเลือกจะใช้คำว่าชัยชนะที่เขาได้มาเหนือเป๊ป กวาร์ดิโอลาใน 2 ครั้งหลังนั้น เขาเองก็ถือว่าโชคดีมากๆพร้อมอธิบายว่า ส่วนตัวเขาชอบชัยชนะที่ได้มาในครั้งที่ 2 หรือก็คือตอนคุมปีศาจแดงไปชนะที่บ้านของเรือใบสีฟ้า เนื่องจากประตูชัยได้มาในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นขณะเดียวกันก่อนเกมจะคิกออฟไม่กี่ชั่วโมงกุนซือวัย 40 ปียังได้ส่งข้อความถึงแฟนบอลยูไนเต็ดเพื่อหวังรวมขวัญกำลังใจมาให้ลูกทีมด้วยว่า นี่คือเกมที่ผมรู้ดีว่าทุกคนที่รักในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งตารอ และจะพร้อมสำหรับเกมนี้ ผมหวังว่าทุกๆคนบนอัฒจันทร์และทุกๆคนในสนามแข่งขันจะทำงานร่วมกันเพื่อผลักดันกันไปข้างหน้า นี่เป็นเกมที่เราตั้งใจจะเด้งตัวกลับมาจากผลงานที่น่าผิดหวังล่าสุดของเราเอง เรารู้ว่ามันจะไม่ง่ายแต่เราก็ตระหนักเช่นกันว่า เราสามารถจะทำซ้ำผลงานเหมือนอย่างตอนเดือนธันวาคมนั้นได้อีก หากเราเล่นกันได้เต็มที่สุดความสามารถเราก็ชนะเกมนี้ได้ มันอาจจะเป็นเกมที่ยากแต่มันก็เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นไปด้วย เป็นเกมที่สายตาคนทั้งโลกเฝ้าจับตามอง เป็นเกมการแข่งขันในประเภทที่คุณใฝ่ฝันถึง และอยากจะมีส่วนร่วมกับมัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลหรือผู้เล่นก็ตามก็เรียกได้ว่าบิวอารมณ์ร่วมของแฟนบอลและลูกทีมกันสุดๆเพื่อศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ครับขณะที่ในส่วนของ line up 11 ตัวจริง รูเบน อโมริมทำการปรับทัพ 2 ตำแหน่งจากเกมล่าสุดที่แพ้กับฟอร์เรสนั่นคือการ comeback ตัวจริงของเอลิแม็กไกวประจำการแผงแนวรับ กับอีกหนึ่งคือการกลับมาลงตัวจริงอีกครั้งของลาสมุทฮอยลุนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า หลังจากเกมกับฟอร์เรสจะตัวเป็นแค่สำรอง ส่วนที่เหลือประกอบด้วยอังเดลนาน่า นุแซมาซาวี เลนิโยโล ดิโอโกดาโล แพทริกดอกู ส่วนคู่กลางใช้มานูเอลกาเต้กับคาเซมิโล มีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นกัปตันทีม และเลฮันโดกานาโชขณะที่บนมานั่งสำรองเองก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะเกมนี้อโมริมได้ลุคชอกลับมา standby มีชื่ออีกครั้ง แม้จะมีเกมสำคัญกับลียงในรอบ 8 ทีมยูโรปาลีกรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ แต่ก็จะเห็นนะครับว่าอโมริมแทบไม่ได้กักตัวผู้เล่นแต่อย่างใด ซึ่งจุดนี้แกรี่เนวิลก็กล่าวถึงเอาไว้ก่อนเกมในทำนองว่า มันก็เป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผล เพราะต่อให้จะมีเกมรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์แถมเป็นเกมสำคัญ ต่อการเข้ารอบหรือตกรอบบอลถ้วย รายการเดียวที่หลงเหลือความหวังลุ้นแชมป์แต่เช่นกันการที่ฤดูกาลปัจจุบันปีศาจแดงมีผลงานที่เลวร้ายแบบสุดๆ จึงทำให้รูเบน อโมริมไม่มีเหตุผลที่เหมาะสมใดๆจะเลือกเก็บผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมมาให้ลงแข่งเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เพราะลำพังบริบทของปีศาจแดงเองต่อให้เป็นชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมเราก็เห็นกันอยู่ตลอดว่ามีปัญหาเรื่องคุณภาพในการเล่นพื้นที่สุดท้ายและการจบสกอร์นั่นเองทำให้อโมริมก็ต้องอาศัยเกมแต่ละเกมที่มีในการจูนผู้เล่นเรื่องนี้ไปพลางๆจะมาพักเพื่อเกมใดเกมหนึ่งคงมีแต่ผลเสียมากกว่าผลดีในส่วนของเกมการแข่งขันเริ่มมาไม่ทันถึงนาทีดีปีศาจแดงมีจังหวะเกมสวนกลับอันตรายที่กานาโชควบเข้าใกล้กรอบเขตโทษและก็โดนรูเบน ดิอาสทำฟาวล์ซึ่งจังหวะนี้ก้ำกึ่งนิดเดียวเท่านั้นที่เกือบจะเป็นจุดโทษแต่ผู้ตัดสินผายมือว่าเป็นฟรีคิกตรงเส้นกรอบเขตโทษพอดีครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสของปีศาจแดงที่ได้กดดันต่อเนื่องจากฟรีคิกแล้วก็ต่อด้วยเตะมุมการเริ่มต้นได้อย่างมีชีวิตชีวาของปีศาจแดงทำให้เกมมีความเข้มข้นน่าสนใจตั้งแต่เริ่มแต่เมื่อเล่นไปเกมก็กลับมาระมัดระวังตัวกันมากขึ้นรวมถึงกระแสเกมเป็นไปตามที่แฟนบอลก็พอจะรู้กันดีนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เน้นการครองบอลมากกว่าแต่ปีศาจแดงเองก็ไม่ได้เป็นรองในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเมื่อไหร่จังหวะที่ได้ตั้งเกมสวนก็มักจะสร้างภาวะอันตรายได้ลุ้นหวาดเสียวอยู่บ้างโดยลักษณะเกมของปีศาจแดงเน้นการให้บอลเร็วและพยายามจะเล่นการให้น้อยจังหวะมากที่สุดในแบบที่ลูกบอลขึ้นไปข้างหน้าผ่าน 30 นาทีซิตี้ครองบอลมากกว่าแต่ในด้านการลุ้นประตูกลายเป็นว่าค่า XG ของปีศาจแดงสูงกว่าซึ่งค่าตรงนี้หมายถึงจากโอกาสที่ปีศาจแดงมีนั้นแม้ยังส่งบอลเข้าประตูไม่ได้ในครึ่งชั่วโมงแรกแต่ความใกล้เคียงจากโอกาสที่มีนั้นมากกว่าทางซิตี้นั่นเองครับจุดที่น่าชื่นชมสำหรับฝั่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในครึ่งเวลาแรกชัดเจนที่สุดคือระเบียบวินัยเกมรับที่ช่วยกันเล่นช่วยกันสอดซ้อนตำแหน่งรวมทั้งสามารถรักษาสมาธิในการเล่นเกมรับปิดพื้นที่การเล่นได้ดีจนซิตี้เองก็หาช่องเข้าทำได้ลำบากและช่วยให้ปีศาจแดงยังคงอยู่ในเกมแบบไม่เป็นรองในด้านสกอร์ส่วนหนึ่งในผู้เล่นปีศาจแดงที่ผลงานครึ่งแรกโดดเด่นอย่างมากก็คือกาเซมิโลสามารถชนะจังหวะบนภาคพื้นดินได้เบ็ดเสร็จแถมมีโอกาสได้ลุ้นจังหวะจบประตูจากแถว2อยู่ครั้ง2ครั้งส่วนอีกคนที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสที่มีส่วนสำคัญอย่างมากในการปล่อยบอลได้เสียอันตรายจนมี key pass ได้เห็น 3-4 ครั้งในครึ่งแรกและเกม 45 นาทีแรกจบลงด้วยการเสมอกันไป 0-0 ในแบบที่รูปเกมไม่ได้หวือหวาหรือมีอะไรเป็นไคลแม็กซ์ให้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่นักถึงขั้นที่รอยคีนแสดงความเห็นไว้ช่วงพักครึ่งว่านี่เหมือนเกมกระชับมิตรดาร์บี้แมตช์ซะมากกว่าเกมพรีเมียร์ลีกส่วนเกมในครึ่งหลังเริ่มต้นมาในแบบที่รูเบน อโมริมก็ไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็เข้าใจได้เมื่อมองว่าผู้เล่นที่ส่งลงไปตั้งแต่แรกนั้นมีการเล่นใน 45 นาทีแรกที่ไม่ได้มีข้อติติงใหญ่ๆถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวเร็วแต่ซิตี้เกือบได้ลงโทษเจ้าถิ่นเร็วตั้งแต่ 3 นาทีของครึ่งหลังเมื่อบอลกระฉอกเข้าเท้าโฟเดนได้หลุดในเขตโทษแต่โชคดีที่มาซาวีไหวตัวพุ่งตามมาบล็อกจังหวะยิงไว้ได้ทันและฝั่งของซิตี้นั้นก็เปลี่ยนตัวก่อนด้วยการส่งเจเรมี่โดกูแทนฟิลโฟเดนซึ่งในช่วงเดียวกันรูเบน อโมริมก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวแรกเช่นกันด้วยการเอาวิกตอร์ ลินเดเลิฟลงมาแทนแฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่สภาพร่างกายอาจยังไม่สมบูรณ์พอจะยืนระยะเต็มเกมได้แต่เกมก็ยังคงไม่มีอะไรแตกต่างมากนักหลักๆแล้วปีศาจแดงแม้ภาคส่วนเกมรับจะทำหน้าที่ได้ดีแต่ปัญหาเดิมๆก็คือพื้นที่สุดท้ายของสนามในด้านเกมรุกที่ยังขาดๆเกินๆไม่มีทีเด็ดที่ขาดมากพอจะเปลี่ยนสถานการณ์เกมบุกให้เป็นประตูได้ดีพอ มีจังหวะจางๆช่วงนาที 70 ที่อูกาเต้ได้จังหวะเข้าหวดบอลบริเวณแถว 2 แบบเต็มเท้า แต่บอลพุ่งไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังไป ก่อนที่หลังจากนั้นเจ้าตัวจะถูกเปลี่ยนให้เมสันเมาส์ลงมาแทน บวกกับส่งโจชัวเซิร์กซีลงมาแทนฮอยลุนกับเกมที่เหลือ 20 นาที ซึ่งเซิร์กซีก็มีโอกาสได้ลุ้นประตูเหน่งๆช่วงนาที 77 บอลคอเลียดเข้ากลางจากแพทริกดอกูที่มาเข้าทางปืนของเซิร์กซีได้หวด แต่ก็ไปติดเซฟเอเดสันอย่างน่าเสียดาย โดยเกมช่วงท้ายเข้มข้นมากขึ้น และเป็นปีศาจแดงที่มีช่วงเวลาได้ขึงเกมสร้างจังหวะเข้าพื้นที่สุดท้ายของเรือใบสีฟ้าได้หลายครั้ง จนเกมรับของซิตี้เองต้องออกแรงทำงานกันไม่น้อย สุดท้ายจบ 90 นาทีทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ บนรูปเกมที่ก็อาจจะไม่ผิดจากที่รอยคีนบอกไว้ว่า มันไม่ค่อยมีอะไรเดือดดาลสมกับความเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เท่าไหร่นัก1คะแนนเกมนี้ทำให้ปีศาจแดงเก็บแต้มเพิ่มมาเป็น 38 คะแนน หลังผ่าน 31 เกมพรีเมียร์ลีก อันดับไม่ได้ขยับไปจากที่ 13 กับเกมที่เหลือให้ลงเล่นอีก 7 นัด นอกจากนี้หลังเกมมีสถิติที่น่าสนใจจากการเล่นของคาเซมิโร่ที่ต้องยอมรับว่าเกมนี้เขาทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีผู้เล่นชั้นนำอย่างมากกับตัวเลขเข้าปะทะ 11 ครั้ง และชนะจังหวะภาคพื้นดิน 11 จากทั้งหมด 12 ครั้ง ส่วน Man of the Match เกมนี้คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่สร้างโอกาสเข้าทำให้ทีมมากที่สุดที่จำนวน 3 ครั้ง ลุกเข้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง 5 ครั้งได้ครอสบอล 7 ครั้งมากที่สุดในทีมและผ่านบอลสำเร็จ 39 ครั้ง อันเป็นตัวเลขที่เป็นทางการจากกราฟิกของทางพรีเมียร์ลีกมีขึ้นให้ดู ส่วนความคิดเห็นน่าสนใจหลังเกมเริ่มที่พอสโคที่มองว่านี่คือเกมที่ไม่ได้มีฝ่ายใดทำได้ดีพอจะเป็นผู้ชนะ โดยซิตี้มีกระบวนการครองบอลที่ดี แต่ยูไนเต็ดก็มีการเล่นคุกคามในช่วงเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจ ทว่าก็มีไม่มากเท่าไหร่ก่อนจะนิยามว่าที่เหลือของเกมผมคิดว่าทั้งยูไนเต็ดกับซิตี้เล่นเหมือนอยากให้พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มันจบเร็วๆสักทีสอดรับกับความเห็นของแกรี่เนวิลที่กล่าวว่าผมเห็นการกอดกันของผู้เล่นที่สะท้อนความยินดีเหมือนพวกเขาเองพอใจกับผลเสมอด้วยกันทั้งคู่ทั้งที่มันควรเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับทีมอย่างยูไนเต็ดและซิตี้เพราะพวกเขาไม่ได้เล่นกันบนฟอร์มที่ดีอะไรเลย ส่วนตัวผมเองก็รู้สึกผิดหวังเพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่มันควรต้องดุเดือดเลือดพล่านและมีความน่าตื่นเต้นกันมากกว่านี้ ด้านบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมปีศาจแดงระบุว่าเราพอใจกับฟอร์มการเล่นแต่ไม่พึงใจนักกับผลลัพธ์ของเกมเราต้องการชนะเกมแข่งและเราต้องการทำคะแนนในตารางให้ได้เราเจอกับคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมเกมเดินไปต่อทั้งสองฝ่ายสำหรับเราแค่ต้องการสัญชาตญาณที่เฉียบขาดมากกว่านี้เพื่อให้ได้มาซึ่งประตูนอกจากนี้บรูโน่ยังเพิ่มเติมอีกว่าความรับผิดชอบของผมคือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อทีมในฐานะกัปตันทีมและอยู่ที่นี่มานานปีผมจำเป็นต้องรักษามาตรฐานของสโมสรเอาไว้ผ่านการลงเล่นในทุกๆครั้งเพราะผมเชื่อว่าความพยายามนั้นจะไม่สูญเปล่านอกจากนี้บรูโน่ เฟร์นันเดสยังได้กล่าวถึงเควินเดอบรอยที่เกมนี้จะเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายของเขาหลังประกาศอำลาเรือใบสีฟ้าล่วงหน้าไปแล้วด้วยว่าเควินเป็นผู้เล่นที่ยกระดับให้พรีเมียร์ลีกดีขึ้นเขาทำให้ซิตี้ก้าวมาอยู่ในจุดที่พวกเขาเป็นในวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดของเราไม่ได้มี trophy มากนักนั่นก็เพราะซิตี้มีเควินเดอบรอยเขาสมควรได้รับการยกย่องอย่างเต็มภาคภูมิปิดท้ายที่รูเบน อมริมกับคำถามเขาคิดว่าทีมควรได้ลูกโทษจากบางจังหวะในเกมหรือไม่ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้อยากจะพูดถึงมากนักกับจังหวะเหล่านั้นเพราะส่วนตัวเขาเชื่อว่าน่าเสียดายสุดคือทีมของเขาควรได้ประตูจากจังหวะปกติต่างๆในเกมได้อย่างน้อยๆกับสักประตูมากกว่า และเมื่อทำไม่ได้นั่นก็เป็นปัญหาที่เขาและลูกทีมต้องช่วยกันแก้ไขให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเรายังมีเรื่องให้ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกมากในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสร้างเกมและการเล่นในจังหวะเปลี่ยนผ่านและการตัดสินใจกับบอลในพื้นที่สุดท้ายซึ่งเราต้องใช้เวลากับพื้นที่สุดท้ายให้มากเพื่อสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นนี่คือเกมที่เราสร้างโอกาสที่จะชนะเกมได้เราพยายามใช้สนามให้เกิดประโยชน์ในสถานการณ์ transition เรามีโอกาสได้ครองบอลและลุกคืบหน้ามากขึ้นถ้าคุณดูเกมคุณจะเข้าใจผลเสมอที่ออกมาเราเข้าใกล้ประตูได้มากกว่าส่วนซิตี้ครองบอลได้มากกว่านั่นคือเรื่องปกติสุดท้ายรูเบน อโมริมก็เหมือนยอมรับไกลๆนะครับว่านี่คือดาร์บี้แมตช์ที่ขาดความเข้มข้นของการเป็นคู่อริไปหน่อยโดยเขากล่าวว่าเมื่อคุณดูสถานการณ์ทั้งสองทีมไม่ได้มีเอี่ยวเรื่องการสู้เพื่อลุ้นแชมป์มันทำให้เกมเปลี่ยนรสชาติไปอย่างสิ้นเชิงความรู้สึกของการคว้าชัยความรู้สึกที่ว่าจะเสียแต้มไม่ได้เด็ดขาดมันเป็นอะไรที่ขาดหายไปในฐานะโค้ชมันยากที่จะพูดเรื่องพวกนั้นเราจำเป็นต้องสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราทำได้ความรู้สึกมันจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง